ค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่เราได้เปิดไปแล้วนะคะ อันนี้อันนี้อันนี้มันเป็นการที่เราเปิดเองนะคะ เปิดเองแบบนี้นะ ก็ได้มาทั้งหมดนะคะ เซตหนึ่งก็ 9 ตัวนะคะ ไม่ซ้ำนะคะ แล้วก็ได้กล่องมาเท่านี้เลย เท่ากับจำนวนตัวนะคะ แต่สำหรับกล่องนี้ความพิเศษคือ
กับสิบแปด
เปิดหน้าไลฟ์แล้วแต่แม่ไม่ได้อยู่ดูว่าได้อะไรบ้าง ซึ่งจะบอกว่าเขาบอกว่าถ้าได้ตัว Secret ของเขาหมายถึงในซองเนี่ยเขาจะกำหนดเลยว่าตัวเนี้ยถ้าใครเปิดเจอเนี่ยเขาจะให้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แบบใหญ่แบบนี้เหรอ
ถ้าในกล่องนี้มีตัวใหญ่ แสดงว่าตอนเปิดหน้าไลฟ์เนี่ย เราได้ตัว Secret ที่เป็นซองแบบนี้แล้วเขาเอาตัวใหญ่ให้เราตามกติกานะคะ มาทีนี้เรามาดูกันนะจ๊ะ
ตัวที่ไม่ค่อยมีใครเปิดได้ก็น่าจะเป็นไอตัวแดง
เริ่มจาก เริ่มจาก เขาบอกว่าร้านเขาแค่กล่องก็คุ้มแล้ว เรามาลุ้นจากกล่องไหมว่าว้าวทุกคนได้กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัวเลยนะ
สิบเอ็ดตัวเท่ากับลาบูบูตัวหนึ่ง
โอ้โหแสดงว่าเฉพาะจุ่มนี้ที่เป็นหน้าไลฟ์เนี่ย เราจะได้ตัวที่เป็นอาจจะได้แบบเจอลูกปัดแล้วแถมตัวหนึ่งหรือตัวที่แบบไม่ซ้ำกันเลยแล้วแถมให้อีกหนึ่งนะคะ หรือว่าตัวซ้ำหยิบหนึ่งคืนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อเป็นการเปลี่ยนตัวนะ ดูใช่ไหมหนึ่งค่ะสองค่ะ อันนี้เขาแกะมาให้เราแล้วนะคะ
สามครับ
สามนะคะ
สี่แล้วครับ
สี่นะคะห้าค่ะ อย่าเพิ่งดูค่ะหกค่ะเจ็ดค่ะ
เจ็ดครับ
แปดค่ะ
แปดครับเก้าครับ
เก้าค่ะ สิบค่ะ
สิบครับ
และสิบเอ็ดค่ะ
เอ็ดครับ
และจะบอกว่ามันเป็น 11 ตัวจริง ๆ นะ เรามาดูกันว่า 11 ตัวนี้เขาเปิดหน้าไลฟ์นะคะ เราไม่ได้ตัวที่เป็น Secret นะ แต่ว่าเราได้ตัวอะไรเรามาดูกัน
ขอให้ได้ตัวใหญ่เถอะนะ
11 ตัวตัวที่ 1 ตัวนี้ค่ะ
โอ้คุโรมิ
คุโรมิอ่ะแป๊บนึงค่ะลูกหนูถือไว้นะคะ โชว์กล้องนะ ตัวที่สองที่ได้มา
ตูตุ๊กตุ๋ย
ตูตุ๊กตุ๋ยมาก
อ๋อ
ชินจัง
ถือไว้สองมือสามมือแล้ว
อ่าให้ป๊าดูด้วยค่ะ
วางไว้ก็ได้ลูก
แต่ตัวนี้เป็นตัวคุโรมิ แต่เขาบอกว่ามันจะไม่ซ้ำกันหรอก เพราะว่าตัวนี้มันขยิบตา และผมคนละสีเห็นไหมคะ ต่อไปมาอีกแล้ว ตระกูลนี้น่ารักจังเลยอ่า
คิตตี้ ไอตา ไอตา ไอตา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 
โอ้ตัวนี้แม่ชอบ แม่ชอบมีลุ้นนะเนี่ย ตัวนี้เรืองแสงหรือเปล่านะคะอ่ะวางเลยค่ะ วางให้ป้าดูก่อน
เงี้ยมันว่าได้แค่แบบเนี้ย
อ่าแล้วก็ตัวนี้ค่ะ ว้าววิเซตไหนเอ่ยเซตไหนเอ
เซ็ตป่ลา
ย อันนี้ใคร เซตไหนเอ่ย เซตไหนเอ่ย
แต่เราได้ตัวใหญ่อ่ะ
ลงแสดงว่าเราไม่ได้ secret นะคะ ว้าว ซ้ำไหมเอ่ย ซ้ำไหมเอ่
ไม่ซ้ำครั
ย
บ
ต่อไปต่อไปต่อไป อุ้ยอุ้ยตัวนี้เขาติดอย่างนี้มาให้ยังไงแม่งงไปหมดแล้วเดี๋ยวนะ มันหลุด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 
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
ตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ สวยเกินไปใจละลายเลยค่ะ
ใจจะละลายหายไปกับตาแล้ว
นี่
อื
ตัวนี้ค่ะ
ม
เอ๊ะ
หมดแล้วจ้า
นั่นเหมือนกับตัวนี้เลยอะนั่นจะเป็นตระกูลเดียวกันอะ
สิบเอ็ดตัวครบแล้ว
ครบไหมคะลูก สวยงามมากเลยเดี๋ยวเรา
มีตัวไหนที่คนไม่ค่อยได้ไหม
คนที่เขาไม่ค่อยได้ให้แม่ดูหน้าไลฟ์อะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
Cry Baby นะ
แล้วก็ตัวไหน
มีตัวนี้ค่ะที่คนไม่ค่อยได้นะคะ
แล้วก็ตัวนั้น
แล้วก็ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นชินจังหมดเลยค่ะ ไม่ค่อยมีตัวที่เป็นเพื่อนของเพื่อนนะ แล้วก็รู้สึกว่า ชินจังนี่จะเยอะหน่อยนะคะ อันนี้แม่ก็ไม่ค่อยเห็นเลยอะนะคะ แต่ตัวหลักๆที่ไม่เห็นในไลฟ์เลยคือ 3 ตัวนี้ค่ะ
โอเคป้า
โอเค
เอ๊ะ
แต่ตัวนี้เขาบอกว่ามาแพงมากเลยนะ ตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคือใครด้วย โอเค นั้นยังไงแล้วอีกตัวหนึ่งที่เราน่าสนใจคือบอกตัวใหญ่เงี้ยจะแพงกว่าใครเพื่อนเลยนะคะ จะแพงกว่าใครเพื่อนเลยนะคะ
รอฟัง
โอเค
มันมีเสียงด้วยอะ
แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
อันนี้มันเป็นตระกูลเดียวกันนะเนี่ย
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ